สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ เอาข้าวมาเทแล้วน้องเพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นวันเป็น เวลาบ่ายแล้วเพื่อนตอนนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ กำลังได้เที่ยวหนึ่งเนาะตอนนี้ กำลังได้หนึ่งเที่ยวเนาะ นี่ เราไม่ได้ไปถ่ายที่นาเพื่อนเพื่อนมาถ่ายที่บ้านเลย ตอนนี้เอาข้าวมาถึงบ้านแล้วเนาะ
มาตรงนี้การพูดกาย
<laughs> เออเออได้ไปจับตั๊กแตนบ่มันติดมากับข้าวบ่
ตอนนี้ลง ดักรถยายสเตร
โทรศัพท์
ได้หนึ่งได้ได้สองเที่ยวเนาะเพื่อนแต่ว่าเอาไปขายเที่ยวหนึ่งแล้วเอามาตากแค่เที่ยวเดียวเนาะ อีกเที่ยวหนึ่งเอาไปขายแล้ว
เก้าห้า
มีตั๊กแตนติดมาด้วยเพื่อนอยู่ในข้าว วิ่งจับตั๊กแตนแล้วตอนนี้อยู่ในข้าว โกยออกข้างได้เนาะตรงนี้โอ้แดดแรงมากเลยวันนี้ กำลังโกยข้าวลงจากรถเอาตอนนี้ <laughs> จะจะหยุดยังไง <laughs> คนกำลังโกยอยู่ใจหยุด ให้หยุดจับตั๊กแตนก่อนให้หยุดโกยคนกำลังร้อนอยู่ <laughs> คนโกยข้าวกำลังร้อนอยู่ให้หยุด <laughs> ร้อนก็ร้อน <laughs> คนจับตั๊กแตนให้หยุด <laughs> โอ้ คนกำลังรีบโกยออกให้ทันเนาะอากาศร้อนแดดร้อน ยืนถ่ายตรงสระน้ำถอยไปถอยมาตกสระด้วยคนถ่าย <laughs> นี่ โอ้ ขายไปแล้วหนึ่งเที่ยวเนาะเหลือหนึ่งเที่ยวเอามาตากเนาะเพื่อน ขายสดๆไปแล้วหนึ่งเที่ยวเนาะ ไม่รู้ได้ เยอะแค่ไหนได้แค่นี้แหละเพื่อน เดี๋ยวมาที่หนึ่งเนาะตอนนี้โอ้คนถ่ายคลิปยืนตากแดดตอนนี้ เดี๋ยว คนมาดูเยอะเลย เข้ามารอบแรกเนาะคนมาดูเยอะ เดี๋ยวจะเอาหมวกก่อนเพื่อน ร้อนมากเลยเดี๋ยวจะเอาหมวกก่อน โอ้ย อากาศร้อนอย่างนี้ลืมเอาหมวก คนถ่ายคลิปร้อนแล้วตอนนี้ คนมาดูเยอะเลยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวมามือเจริญแน่นอน
มือច្រើនដែរដា
<laughs> เดินเร็วนิดนึงอาจจะสั่นเนาะเพื่อน ยืนข้างสระนี่แหละ โอ้ร้อนมากเลย อ่านลมแล้ว โอ้โห เห็นเด็กไม่ได้เนาะ ก็อาจจะถ่ายไกลนิดนึง มองไม่เห็นหน้าจอนะร้อน ตอนนี้ยังเอาลงไม่เสร็จจากรถมันเพื่อน
ไปไม่รู้แต่ที่จะซื้อนกคิ้วแล้วเราเขา
ยังเอาข้าวออกจากรถไม่หมดเนาะเพื่อนตอนนี้ เดี๋ยวก็เอารถออกหมดเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวออกจากรถหมดตอนนี้ ในข้าวก็มีตั๊กแตนติดมาด้วยเนาะยังไม่เป็นไรเนาะ เยอะเลยเพื่อน วิ่งจับตั๊กแตนไปมาไปมาโอ้
เราหลังนี้ไหนปล่อยหลัง
โอ้ อากาศร้อนวันนี้ อากาศร้อนเลยเพื่อนไม่รู้หันกล้องไปถูก ไปเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูโกยออกจากรถหมดก่อนเนาะ จะได้แค่ไหนเนาะ ไม่กวาดกวาดออก โกยออกก็เอา โกยออกเนาะ เด็กก็วิ่งหาจับตั๊กแตนในข้าวเพื่อนติดมาเนี่ย ติดในข้าวมาเนาะ จับตั๊กแตนแล้วนั่น ใส่ขวด เอาเอาเอา มันมีตั๊กแตนติดมาเด้อนี่เพื่อน ตัวเล็กตัวเล็ก ได้ไหม บาดปนาเฮ้ยน่าจะมือ ได้กี่ตัวแล้ว
ม้วนกันเลย
อ๋อ มันอยู่ข้างในข้าว ต้องโกยโกยดูมันอยู่ข้างใน
ได้แล้วมีเยอะเลย
ไหน นี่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 อันนี้เอาได้ไหม
ตีกว่าแต่นี้
ไม่ใช่
ใจเนี่ยมากับคน
โอ้ใบไม้ <laughs>
อันนี้ก็ติ้งกี่
นู่นดาเมนู่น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  สีเขียวสีเขียวได้ไหม
เดี๋ยวให้ตากวาดก่อนลูกให้ตากวาดก่อน
นั่นนั่นตรงนั้นแหละ นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงเออนั่นแหละ นู่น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 
มาลอกตาก่อนลูกลอกตาก่อน
<laughs> โอ้นั่งก่อนเดินไปเดินมาเหนื่อย โอ้ยร้อน ทำไมกระเบื้องขอบสระร้อนจัง
งอยจะคนจะมุยจะของอีกខ្ញុំខ្ញុំទៅចូលទៅដល់ដល់ក្នុងខ្ញុំវា
คนมานั่งดูเยอะนะเพื่อน
ใจมุดបងរត់ទេ
ว่าจะขยายนิดนึงอาจจะ ลืมไป แป๊บหนึ่งนะ
ไปแล้วแต่พ่อ เมื่อให้น้ำโมเลย
มองไม่เห็นเลยเพื่อนแดดแรง
เราอีกแล้วดูก่อน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนบ้านนอกด้วยเพื่อน ตอนนี้เอาข้าวมาตากเนาะขนข้าวมาตากเนาะตอนนี้
โอ้ โอ้บ้านอัดมาเลื่อนไหน
ตากข้าวแล้วตอนนี้ นี่จะตากรอบๆตรงนี้แหละเพื่อนที่ว่างๆก็จะเป็นที่ว่างๆเป็นพื้นปูนน่าจะแห้งเร็วนิดนึงตัวนี้ แห้งเร็วนิดนึงถ้าเป็นพื้นปูนเนาะ เสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว อาจจะขยายนิดนึงอาจจะใหญ่เกินไป จะมองไม่ชัดเนาะเมื่อกี้แดดแรงเนาะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ
ต้นกี้